ครับสวัสดีครับทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าพอดีมีภารกิจแต่เช้าเลยมื้อนี้ครับพ่อโทรหาว่า อ่ารถรถมีปัญหารถสีมีปัญหารถนวดเข้าครับไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่าพอดีว่า อ่าเมื่อเช้านี้เพิ่นไปสีเข้าแต่เช้าๆแต่ว่า รถเกิดอุบัติเหตุนะครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม ความกำลังสิกินข้าวก็บ่ได้กินข้าวจ้อยนี่พนักงานดีเด่นเลยเนี่ยจักบ่ เจอน้ำมัน <laughs> ใส่ สวยบัตรทมเนี่ยประจักษ์หมดเลย อ่า จะได้ฮอดโลกถึงทุกคนเลย เปิดเอารถ ก็ได้มา
สิบห้าบาท
<laughs> บ่ได้ว่าค่าแห้งว่าบางเทื่อ
สิบห้าบาทถ้ามันหลายมันมันก็เพิ่มมันก็นั้นเด้
โอ้มันก็ได้เนาะ
เออมันก็ได้เด้ถ้ามันหลาย สำคัญมัน สิบกว่ากระสอบนี่นะ
สำคัญว่าไปฮอดแล้วสอบสองสอบก็บ่คุ้มเลยเนาะ
คันสอบสองสามสอบก็เฮาก็เอาร้อยหนึ่งจังซี่ โอ้ เออเฮาบ่ได้ก็ตายบ่ได้ตายตัว
อืม
เติมน้ำมันไปก็บ่คุ้มแล้วเนาะ
นั่นแหละ
ว่าอีหลีหั้นแหละ
มันบ่มันก็บ่พอสิได้ดอก
ภาษาภาษาบ้านเฮาติดรถร้อยก็มันก็ร้อยหนึ่งแล้วเด้สตาร์ทซื่อๆ <laughs> อ่า เขาหาสั่งแต่เช้าขนาดมื้อนี้
เจ้าคือมาแต่เช้า
อืม
อะไรกินได้ดีเนาะแต่ว่าไม่ต้องไปหรอก
อืมอัดออกก็ได้อัดเข้าครับ ลอง ลองเอาค้อนลองเอาค้อนตี แตกเลยอ่า ไปเจออะไร ร้านอะไรประเทศให้จะได้มาฮอดสั่ง เออแล้วแล้วครับ โอ้บริการดีเด้
<laughs>
เออราคากันเอง
มาแต่ไสมาแต่ทางบ้านเสื่อมบ่
อืม
ผมอะครับ
คือสำเนียงอยู่ทางนั้น
คนอากาศ
เออแม่นนั่นแหละคนสำเนียงบ้านอากาศ
โอเคครับ
อืม ครับผม ร้อยสาวแล้วละครับ
ห้าร้อย
ไปกลับครับไปไปประกอบเรียบร้อยแล้วครับ
ห้าร้อย